วัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องไบร์ทจะมานี่ค่ะ น้องไบร์ทจะมาค่ะจะมา เล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ ไม่มันมีฉากใหม่ แม่ ฉากใหม่
เอา
แม่ ตัวอะไรใช่ไหมสวัสดีค่ะ มาพบกันกับน้อง Bright TV นะคะ แล้ววันนี้นะคะ น้องไบร์ทค่ะจะมา เล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
อืม
กาลครั้งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ครั้งหนึ่งในเช้าของวันอันแสนสงบ กลางป่าใหญ่ มีราชสีห์ตัวหนึ่ง มีราชสีห์เจ้าป่าผู้ยิ่ง ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ มีราชสีห์เจ้าป่าผู้ยิ่งโซ ตัวหนึ่ง ซึ่งคิดว่าตัวเองแข็งแกร่ง แข็งแรงกว่าใคร และไม่มีใคร ยิ่งใหญ่ เท่าเทียมเลย
อืม
อันนี้เก็บค่ะแม่เก็บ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 
อ๋อโอเค
แล้วมีวันหนึ่ง ช่วงสายอากาศเย็นสบาย
ช่วยแต่งตัวแบบนี้ถ่ายรูปกับลูกหน่อย
ราชสีห์งีบหลับ พักผ่อน อยู่กลาง กลางอะไรคะ กลาง
ดงไม้
กลางดงไม้ บ
บริเวณ
บริเวณ นี้ที่มี ผลไม้ลูกเล็กลูกน้อย น่ากินอยู่มาก เลย
ไม้อืม
มากมายขนาดนั้นมี มีเจ้า มี หนูตัวเล็กตัวน้อย มีหนูตัวเล็กเดินกินลูกไม้อย่างอร่อยอร่อย
จน
จน ไม่ รู้สึกว่ากำลัง ไต่ บนหลังราชสีห์ ทำให้ราชสีห์ตื่น ราชสีห์โมโหมาก แต่ แต่ละค่ะ
ตะครุบ
ตะครุบ
จะจับ
จะจับ เจ้าหนูกิน ถูกกินแล้ว
แต่
แต่
เจ้าหนูอะไร
แม่ก็อ่านไปเลย
วิงวอน
ตั้งแต่เจ้าหนูวิงวอน
ขอ
ขอร้อง ให้ปล่อยมันไป แล้วสัญญาว่า
จะ
จะตอบแทนบุญคุณ
ภายหลัง
ภายหลังราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ หัวเราะ ด้วยความ
ขบ
เขา เคารพ
ขบขัน
ขบขัน เพราะ ให้
เพราะเห็น
เพราะเห็นว่าเจ้าหนูตัวเล็ก กะจิตเล็ก จะตอบแทนผู้ยิ่งใหญ่ อย่า อย่าตก
อย่าง
ได้ อย่า
อย่างไร
อย่า
อย่างตน
อย่างตนได้อย่างไร แต่ยอม ปล่อยเจ้าหนูไป นี่ไงปล่อยไปเลยวันหนึ่งราชสีห์เดินเข้า เข้าไปในป่า เข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคย และ และ และผ่านทาง
พลาดท่า
แล้วผ่านท่า
บ่วงนายพราน
แล้วผ่านท่าบ่วงนายพรานราชสีห์
ดิ้น
ดิ้นอย่างไรก็ไม่ยอม หลุด
หลุด ไม่นานนัก
ไม่นานนัก เจ้าหนูตัวเล็ก ก็วิ่งออกมาจากพุ่มไม้ ดัง
มัน
มัน มันได้ยินเสียงร้องของราชสีห์ และคิดว่าราชสีห์ได้รับบาดอันตราย จึง รีบมาช่วยเจ้าหนู จริง จึงให้ฟัน
ใช้ฟัน
ใช้ฟัน ชี้ ใช้ฟัน ที่ และฟันที่ โต
แหลม แหลมคม
แหลมคม ไม่ นั่น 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 กัดบวก จนเข้า
จน จนขาด
จนขาด
อย่างรวด
เร็ว
โอเค
ราชสีห์
ซึ้ง
ซึ้ง ในน้ำใจของเจ้าหนูอย่างมาก มัน ไม่เคยคิดเลยว่าราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ อย่า
อย่าง
อย่างมัน จะ
พลาดพลั้ง
พลาด พลั้งได้ และเป็นเจ้าหนูตัวเล็ก นิดเดียวที่ช่วยมัน ราชสีห์ขอบคุณและชื่นชมเจ้าหนูที่
พยายาม
ที่พยายามตอบแทนบุญคุณ สัตว์ต่างๆ
ก็
ก็พากัน ชื่นชมความพยายามของเจ้าหนูตัว
ชื่น
อย่าพึ่ง
ด้วย
ด้วยกันอย่าพึ่งตอนนี้นะคะน้องไบร์ทก็เล่านิทานเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้นะคะน้องไบร์ทที่ ที่ที่น้องไบร์ทอ่านไปนะคะก็คือ นิทาน ราชสีห์กับหนูนะคะ แล้วตอนนี้นะคะน้องไบร์ทต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนนะคะน้องไบร์ทรักทุกคนนะคะ